สวัสดีค่ะ มาเจอกับนัทอีกแล้วนะคะที่ The Divine Soul 999 Tarot คลิปนี้เป็นคลิปดวงรายเดือนทั่วไปการงานการเงินความรักสำหรับชาวราศีกันย์หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกันย์ประจำเดือนสิงหาคม 2567 สำหรับการอ่านดวงอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านแบบ General Reading เป็นการอ่านดวงวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครดังนั้นเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนทั้งหมดขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิงแล้วก็ขอต้อนรับเพื่อนๆคนใหม่ๆที่แวะเวียนมาช่องนี้ถ้าชอบการอ่านดวงอ่านไพ่สไตล์นี้ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันนะคะ สำหรับเดือนสิงหาคมนี้ก็เข้าสู่ปลายปีแล้วนะทุกคน โปรเจกต์หรืองานอะไรที่เราตั้งเป้าหมายไว้ตั้งแต่ต้นปีนะคะถ้ายังไม่ได้ทำขอให้เริ่มทำได้แล้วเริ่มตอนนี้ยังไม่สายเกินไปดีกว่าไปเริ่มปีหน้าแล้วก็ยังผัดไปต่อนะคะ ดังนั้นแม่หมอเป็นกำลังใจให้นะรวมถึงแม่หมอด้วยเนาะ <laughs> โอเคเรามาดูกันนะคะว่าเดือนสิงหาคมนี้ราศีกันย์จะเป็นเช่นไรมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ สี่ดาบค่ะ The Chariot 2ดาบค่ะ Queen of Cups ค่ะ8เหรียญค่ะ2เหรียญค่ะ8ดาบค่ะ2ไม้ค่ะ5ไม้ค่ะ3ดาบค่ะ ไพ่มี Major Arcana แค่1ใบนะคะ The Chariot ดังนั้นมองว่าสถานการณ์บางอย่างที่มันขึ้นมาเหมือนจะไม่ดีมันอาจจะเบาๆ soft ๆแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆแค่เพียงเดือนนี้นะคะหรือว่ามันอาจจะเบาๆมันอาจจะไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรร้ายแรง ถึงขั้นแบบพลิกชีวิตเรานะคะดังนั้นไพ่ตัวไหนเสียก็อย่าเอาจิตเอาใจไปลงที่มันนะคะ แค่มาเป็นเหมือนแมวข่วน ให้แสบๆคันๆเบาๆนะ อ่ะทีนี้ ยังไงนะคะ The Chariot บางคนมีการเดินทางท่องเที่ยวหรือว่าต้องมีภารกิจไปทำงานนะคะ ออกนอกจังหวัดก็ได้ออกนอกประเทศก็ได้หรือว่าใช้รถมากยิ่งขึ้นหรือว่ามีภารกิจหน้าที่ที่จะต้องได้นั่งคุมบังเหียนเอ๊ะยังไงนะคะนั่งคุมบัลลังก์ของคุณนั่งจัดการใช้ ความถึกอึดทนในการทำงานนะคะมีความจริงจังถามว่าพลังเราได้ไหมใบนี้บอกว่าได้นะคะแต่ตัวตนเหมือนจะไม่ได้เลยอ่ะ แต่แม่หมอก็มองว่าได้นะแล้วก็เราใช้รถเยอะนะคะในช่วงจังหวะนี้นะคะ หรือว่าเขาเรียกว่ามีใจสู้ดังนักรบ อ่ะทีนี้มาดูในส่วนของตัวตนซิเป็นยังไง ตัวตนนะคะสี่ดาบ ทำไมหรอนะคะช่วงจังหวะนี้อาจจะอยากตื่นสายนะคะอยากจะพักผ่อนอยากจะนิ่งๆไม่อยากที่จะทำอะไรเลยที่ผ่านมาอาจจะผ่านเรื่องราวต่างๆนานามานะคะบางคนที่ผ่านมาอาจจะผ่านความอกหักเจ็บปวดเสียใจหรือว่าเงินในบัญชีเนี่ยมันดูเบาหวิวนะคะที่ผ่านมาเนี่ย ใช้จ่ายหนักอยู่อะไรประมาณนี้นะคะก็เลยอยากจะนิ่งๆเงียบๆบ้างนะคะ แล้วก็สำหรับบางคนเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่สบายอยู่เป็นช่วงจังหวะพักฟื้นเนี่ย มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นนะคะช่วงจังหวะนี้คุณอาจจะพักฟื้นอยู่หรือว่าสำหรับบางคน แม่หมอมองว่าน่าจะเป็นช่วงพักฟื้นอยู่นะคะไม่น่าจะล้มป่วยแหละ เพียงแต่รอให้อาการมัน กลับมา ดีขึ้น 100% เหมือนเดิมเนี่ย นะคะ อ่ะมาดูในเรื่องของการงานนะคะการงานเป็นยังไงได้เป็น3ดาบ การงานนะ ที่ผ่านมาอาจจะมีคำพูดที่ทิ่มแทงใจกันนะอยู่ในที่ทำงานอาจจะมีปากเสียงมีทะเลาะหรือมีอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจที่เป็นข้อพิพาทระหว่างเราทั้งสองนะคะหรือบางคนทำงานกับแฟนเนี่ยปัญหาหนักเลยเนาะ ทะเลาะกันพอพูดอะไรกันเนี่ยมันทิ่มแทงใจกันหรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความรักเข้ามากระทบในเรื่องของการงานสำหรับบางคนเนี่ยพอความรักมันไม่ค่อยสักเซสมันมีปัญหาก็ผ่านไปในเรื่องของการงานได้รวมถึงในผลประโยชน์ด้วยผลประโยชน์บางอย่างอาจจะถูกหั่นแบบเป็นในแบบที่เราไม่ค่อยพอใจนะคะหรือใครบางคนเนี่ยอาจจะชอบพูดทิ่มแทงใจเพื่อนร่วมงาน นะคะดังนั้นช่วงจังหวะนี้ เราเซฟคำพูดเราไว้ดีกว่านะคะใครจะทิ่มแทงใจเราถือว่า ฉันปฏิบัติธรรมแล้วกัน ดูซิมันจะทนได้แค่ไหนนะคะความอดทนอดกลั้นการวางอุเบกขาของเราใช้แนวนี้ไปเลยนะคะหรือสำหรับบางคนปัญหาเรื่องสุขภาพอาจจะมีผลต่องานก็เป็นไปได้ แต่ว่า The Chariot หน้าที่ก็คือหน้าที่นะคะ The show must go on คุณจำเป็นต้องออกไปทำงานคุณจำเป็นต้องลุยคุณมีภารกิจหน้าที่ที่จะต้องช่วยเหลือผู้คนมากมายนะคะ บางคนเนี่ย งานบนโต๊ะฉันก็เยอะแล้วแต่เพื่อนไม่มาฉันต้องได้ไปทำให้นะคะหรือนายสั่งมาฉันก็ต้องได้ทำนะคะไม่ใช่หน้าที่ฉันฉันก็ต้องทำถามว่าคุณปฏิเสธไหมไม่คุณไปเลยนะคะเนี่ยเพราะว่าเรามีความรับผิดชอบสูง มีความคล่องตัวสูงมีความเก่งด้วยนะคะในเรื่องของการงานเองบางคนเนี่ยไปต่างประเทศเนาะหรือต่างจังหวัดได้ด้วยนะคะหรือว่าทำในเรื่องของโซเชียลได้ด้วยต่อยอดเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเดินทางหรือการทำงานอะไรบางอย่างในช่วงจังหวะนี้ถือว่าเป็นการต่อยอดโดยตรงนะคะซึ่งจะมีผลกับรายได้ของคุณในอนาคตงานยุ่งงานเยอะนะคะแล้วก็ในที่ทำงานเองคือเป็นอะไรที่ไม่ค่อยปกติ ช่วงจังหวะนี้นะพูดทิ่มแทงใจกันหรือว่าเขาเรียกว่าทะเลาะกันความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะดังนั้นนิ่งเข้าไว้นะคะ ต่อมาในเรื่องของการเงินนะคะการเงินเป็นยังไงนะคะช่วงจังหวะนี้มีเข้ามีออก เป็นปกตินะคะแล้วก็อาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับการเดินทางหรือกับรถก็เป็นไปได้นะคะหรือ ในเรื่องของการเงินน่ะอยู่นิ่งๆไม่ได้นะต้องได้ออกไป ที่จะหานะคะหยุดเฉยไม่ได้แล้วก็มีความขยันมากเป็นพิเศษด้วยเงินทองต่อยอดได้นะคะอนาคตจะมีรายได้ที่มั่นคงนะคะหรือณจังหวะนี้คือ มันมีรายได้เข้ามารัวๆให้เราได้ทำนะบางคนมีออเดอร์อะไรเข้ามาปังๆนะคะให้เราแบบนั่งทำต่อยอดได้สร้างเงินสร้างทองได้เนาะหรือบางคนเนี่ยอาจจะไลฟ์ก็ได้เนาะ ไลฟ์ในพวก TikTok หรือขายของอะไรใดๆก็นั่งไลฟ์อยู่นั่นแหละก็ได้เงินนะคะ แล้วเนี่ยตัวเนี้ย2ดาบตรงนี้นะคะ2ดาบ2ไม้บ่งบอกในเรื่องของการติดต่อสื่อสารโซเชียล ด้วยทุกคนคำพูดวาจานะคะดังนั้นคำพูดไม่ดีอะไรเก็บไว้กลืนเข้าไปนะกลืนเข้าไปไม่ต้องไปพูดนะคะเขาจะพูดอะไรทิ่มแทงจิตใจเราถือซะว่า challenge ในเรื่องของการวางอุเบกขา <laughs> มันจะได้ไหมนะ เป็นกำลังใจให้นะคะ นิ่งสงบสยบทุกอย่าง ราชสีห์น่ะ ไม่ได้เห่าบ๊อกบ๊อกนะ เราเป็นราชสีห์นะเราต้องนิ่งนะคะ คีปลุกไว้ ในเรื่องของการเงินก็ต่อยอดได้นะคะเงินทองไหลเข้ามาแต่ว่าก็ยังมีในเรื่องของการหมุนเงินอยู่แต่ว่าคุณจะหมุนได้ดังนั้นรายจ่ายต้องควบคุมให้ดีๆนะคะแล้วก็ มันมีเนี่ย8ดาบ3ดาบตรงนี้2ดาบนะคะคำพูดบางอย่างหรือว่าการกระทำอะไรของใครบางอย่างสัญญาถ้าไม่ชัดเจนหรืออะไรใดๆเนี่ยอันนี้ต้องให้ระมัดระวังนะคะสัญญาข้อตกลงต้องชัดเจนต้องคุยกันให้เคลียร์มีอะไรในใจต้องคุยกันให้เคลียร์เพราะบางคนอาจจะซ่อนอะไรไว้อยู่ก็ได้ เขาอาจจะหมกเม็ดคุณนะคะ ดังนั้นต้องตรวจสอบให้ดีบางทีที่ตกลงกันว่าจะแบ่งกัน 50-50 อยู่ดีๆ แบ่งเป็น 25-75 อย่างเงี้ย นะคะดังนั้นถ้าเกิดต้องทำธุรกิจอะไรร่วมกับใครหรือว่ามีข้อตกลงเอกสารอะไรใดๆต้องตรวจสอบให้ดีๆนะคะ ต่อมาที่ความรัก เริ่มต้นที่คนมีแฟนนะคะความรักช่วงจังหวะนี้ยังไงนะคะ มีความอึดอัด ใจกันและกันนะคะหรือบางทีแฟนเราหรือเราก็ได้อาจจะไม่สบายนะคะอาจจะมีความเครียดวิตกกังวลแต่ก็ไม่ยอมพูดกันตรงๆดีๆนะคะเก็บความเครียดไว้หรือว่าช่วงจังหวะนี้อาจจะมีปัญหารอบด้านอะไรเกี่ยวกับตัวเขาอาจจะมีภาระ หนี้สินรุงรังก็เป็นไปได้นะคะหรือรวมไปถึงในปัญหาของสุขภาพด้วย ช่วงจังหวะนี้อาจจะพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องพูดกันไม่ค่อยเข้าใจ อาจจะเป็นประเด็นของการทะเลาะกันได้นะคะ แล้วก็คำพูดช่วงจังหวะนี้ค่อนข้างแรงนะคะ ดังนั้นเซฟในเรื่องของคำพูดเนาะ มาดูในส่วนของการ์ดนางฟ้านะคะ ความรักราศีกันย์จะเป็นเช่นไรขอ1ใบนะคะ คนมีแฟน Give your relationship a chance ให้โอกาส ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ของคุณนะคะ กับคนรักของคุณเนี่ย ให้โอกาสกันและกัน บางคนอาจจะเคยมีประเด็น เขาอาจจะเคยนอกใจ มันเป็นบาดแผลที่ฝังใจ มันอาจจะเคยมีรักสามเศร้าเราสามคน หรือพฤติกรรมอะไรที่เขาเคยทำแย่ๆกับคุณ นะคะ คุณอาจจะรู้สึกอยากนิ่งเฉย ไม่อยากให้อภัยต่อไปอีกแล้วนะคะ ถ้ามันไม่ร้ายแรงจนเกินไป ถ้าเราพอจะให้อภัยได้ก็ให้อภัยเนาะ เพราะว่าช่วงจังหวะนี้เหมือนเขา เริ่มรู้ตัวแล้วล่ะ ว่าแบบที่ผ่านมาทำไม่ดีกับคุณเยอะนะคะ ไม่กล้าที่จะสู้หน้า ดูดิ เต็มไปหมดเลยนะคะ ข้อผิดพลาดที่เขาเคยทำกับคุณ อ่ะ ต่อมา มาที่ราศีกันย์ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนยังอยู่ในโหมดที่เลี้ยงไข้กันอยู่นะคะ ยังเรื้อรังกันอยู่ อดีตที่ผ่านมาก็ทำไว้ซะแสบเลยนะคะ แล้วก็ช่วงจังหวะนี้ราศีกันย์อาจจะอยากนิ่งๆเฉยๆ คุยก็คุย ไม่คุยก็ไม่เป็นไรนะคะ อะไรแบบนี้ เพราะว่ามันยังมีบาดแผลที่อยู่ในใจของคุณอยู่ ต่อมามาดูในส่วนของนางฟ้านะคะ ความรักราศีกันย์ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เดือนสิงหาคมนี้จะเป็นเช่นไร ขอ1ใบ Let go of control issue ปัญหาบางอย่าง ช่วงจังหวะนี้ไม่ต้องไปซีเรียส ตึงเครียด ไม่ต้องไปควบคุม ไม่ต้องไปจัดการแล้วนะคะ ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามโฟลว์นะคะ ที่ผ่านมาคุณทำได้ดีที่สุดแล้วนะคะ ถ้าอะไรมันจะลงตัวก็ปล่อยให้มันลงตัวของมันนะคะ หรือถ้ามันไม่ใช่ก็ปล่อยไป วางอุเบกขาไว้ทุกคน วางเฉยไว้นะช่วงจังหวะนี้ ต่อมา มาที่ คนโสดนะคะ คนโสดเป็นยังไงนะคะ ในโหมดของความรัก ช่วงจังหวะนี้ คนโสดอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพหรือการเงินอยู่นะคะ หรือว่าในเรื่องของการงาน หรือว่าแผลเป็นที่มันอยู่ในใจมันยังไม่หายนะคะ จังหวะนี้ ความรักมันยังไม่เปิดทางเลยอะทุกคนนะ เราอาจจะยังกักขังตัวเองอยู่กับใครบางคนที่เราไปตกหลุมรักอยู่ที่มันเป็นไปไม่ได้นะคะ หรือกักขังอยู่ในโหมดของอดีตเนี่ย คนเก่า คนรักเก่า ยังไม่ได้พร้อมที่จะมีความรัก ในไพ่ถ้วยเองเราก็อยากมีความรักแหละ สำหรับบางคนอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ ช่วงจังหวะนี้อาจจะดูแลลูกนะคะ ก็มีจังหวะคิดถึงบ้างอะไรบ้าง เกี่ยวกับคนเก่าหรือว่าคาดหวังอยากจะมีความรักนะคะ แต่ช่วงจังหวะนี้มันเหมือนแบบมันยังไม่เปิดทางอะทุกคน สวยๆรวยๆไป1เดือนได้ไหม <laughs> มาดูนางฟ้าสินางฟ้าอาจจะมีคำแนะนำอะไรดีๆให้ก็ได้นะคะ ความรักราศีกันย์คนโสดจะเป็นเช่นไรขอ1ใบค่ะ สิงหาคมนี้ Retreat ช่วงจังหวะของการ อยู่เงียบๆสงบสงบทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมาตัดขาดจากเรื่องราวของโซเชียลหรือบุคคลภายนอกไปนะคะ อาจจะอยู่ในโหมดของการ พักศึก <laughs> ศึกรัก <laughs> พักรักก่อนนะคะ เป็นช่วงจังหวะของการพักร้อนในเรื่องเกี่ยวกับความรักอยู่ ต่อมามาดูในคำแนะนำของไพ่นะคะ ที่มีให้กับชาวราศีกันย์เดือนนี้นะคะ เดือนนี้ ปล่อยวางในเรื่องของความเครียดตึงเครียดนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ การสื่อสารบางอย่าง พูดตรงๆไปก็ดี แต่ว่าตรงๆแบบมีศิลปะในการพูดนะคะ เราอาจจะมีบางอย่างที่อยู่ในใจ แต่จะบอกว่าเซนส์สัมผัสเราใช้ได้ดีนะคะ ถ้าเราคิดว่าเขาจะเข้ามาหลอก ใช่เขาเข้ามาหลอกคุณ ให้คุณเชื่อเซนส์ของคุณนะคะ แล้วก็ใครบางคนช่วงจังหวะนี้มาพูดคุยกับคุณ หรือดิวสัญญาอะไรต่างๆนานาเนี่ย เขาอาจจะมีข้อหมกเม็ดอะไรอยู่ด้วยนะคะ ให้ระวังปัญหาในเรื่องของรักสามเศร้านะคะ แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญ อาจจะเจ็บป่วยกระทันหันได้ด้วย หรือว่าช่วงจังหวะนี้เราพักฟื้น อย่าเพิ่งไปโหมอะไรมากมายนะคะ แล้วก็ยิ่งในเรื่องของความคิดเนี่ย ที่มันมาบั่นทอนจิตใจเราเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ ขอคำแนะนำจากไพ่ให้ราศีกันย์นะคะ เดือนสิงหาคมนี้ 1ใบ 8ไม้ค่ะ เดี๋ยวหลายๆอย่างมันจะดีขึ้นนะทุกคน เดี๋ยวเรื่องมันจะผ่านไปแบบรวดเร็วนะคะ อย่างที่บอกว่ามีไพ่ Major Arcana แค่1ใบนะคะ ดังนั้นเรื่องราวบางอย่างมันมีเข้ามาเหมือนแมวข่วน มันแสบแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็หายไป มันจะไม่ทิ้งร่องรอยบาดแผลหนักๆอะไรไว้ที่คุณ ดังนั้นช่วงจังหวะนี้โฟกัสในเรื่องของการทำงาน แต่ก็ต้องแบ่งเวลาพักผ่อนด้วยนะ เพื่อปั่นงานนะคะ ปั่นงานสร้างเงินเนี่ยทุกคน มีไพ่ดีๆนะ ไพ่เงิน8เหรียญเนี่ยทำงานแบบมั่นคงต่อยอดเงินทองได้ แล้วก็หาโอกาสนะคะ เสาะหาโอกาสเรื่องราวต่างๆดีๆ ไว้ support คุณหรือว่าต่อยอดในสิ่งที่คุณทำอยู่ให้มันเติบโตมั่นคงมากยิ่งขึ้น บางคนอาจจะทำเป็น ลูกจ้างอยู่นะคะ อนาคตคุณมีสิทธิ์ที่จะได้ทำเป็นงานของคุณเอง เป็นเจ้าของคุณเอง เป็นเจ้าของธุรกิจของคุณเองได้ ต่างประเทศให้ผลที่ดีนะคะ ต่างประเทศต่างจังหวัด โซเชียลให้ผลที่ดีกับคุณ โฟกัสในสิ่งดีๆ ดึงดูดในสิ่งดีๆ ให้มันทวีคูณมากยิ่งขึ้น ความมั่นคงรอคุณอยู่นะ แม่หมอชอบมากเลยไพ่ใบนี้ เพราะว่าทำแล้วมันได้เงินเลยนะทุกคน ขอให้ราศีกันย์มีความสุขสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนาแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ